ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับพบผมbabaplayตอนนี้ผมอยู่ในเกม แปด เทพอสูรมังกรฟ้านะครับ ภาคแรกนะ ภาคนี้เป็น Tencent เป็นผู้พัฒนานะครับ มันจะมีสองภาคก็คือ แปด เทพอสูรมังกรฟ้าภาคสอง แล้วก็ภาคแรก ภาคสอง ผมทำคลิปไปแล้วนะ เพื่อนๆสามารถย้อนไปดูได้ เดี๋ยวผมขอลดเสียงแป๊บนึงนะ ว่าเพลงมันอาจจะดังหน่อย คือภาคเนี้ยตอนแรกผมไม่รู้เลยนะครับว่ามันเปิด test ที่นอกประเทศจีน อันนี้ผมกำลังเล่นผ่านเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ ไต้หวันมันจะ login ง่ายมาก login ด้วย Facebook แล้วก็ Google แต่จีนเนี่ยมันจะติด WeChat คิว คิว มันยุ่งยากมาก แล้วก็ผมไม่ได้ test มาก่อนนะครับ แล้วคราวนี้ในกลุ่มเออในกลุ่มเกมนี้แหละ กลุ่มเกมจีนต่างๆ เขาก็มีสมาชิกเอ่อที่ใจดีแล้วก็มีบุญคุณมาก เขาก็ช่วยกันแชร์ข้อมูล เอาข้อมูลเกมไหนเปิด มีอะไรอัปเดตอะไรมาบอกกัน แล้วคราวนี้ผมก็อยู่ในกลุ่มผมก็เห็นว่ามีคนแชร์คลิปเกมนี้แล้วก็กำลังเปิด test ผมก็เลยต้องมาลองเล่นมาดูว่ามันเป็นยังไงมันสุดไหม แต่ ผมเห็นบรรยากาศมาหมดแล้วแหละก่อนที่จะมาลองเล่นด้วยตัวเอง ผมบอกเลยว่าเกมเนี้ย ผมให้ครึ่งครึ่งนะ แบบแบบไม่ไปถึงข้างบนเลยด้วยซ้ำเพราะว่าภาพสวยอย่างเดียวครับใช้คำว่าภาพสวยอย่างเดียวอ่ะเรามาดูบรรยากาศในเกมดีกว่าเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นผม discredit เกมก็คือไม่ได้เข้าไปเล่นเองแล้วก็เที่ยวไปด่าไปว่าไปแบบติเกมโดยที่ไม่ไปเล่นงั้นเราเข้าไปดูบรรยากาศเลือกเซิร์ฟหนึ่งก็มาลองเฉยๆครับไม่จำเป็นต้องเลือกตามผมนี่ login ด้วย Google และ Facebook หลังจากที่เพื่อนกดเข้ามาก็จะมีอาชีพให้เลือกสี่อาชีพนะครับนะตอนนี้ก็คือยาจกนี่ คือวันนี้ผมบอกเลยว่าผมจะเล่นยาจกแน่นอนเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เหมาะกับเกมแปดเทพอสูรมังกรฟ้ามากเพราะว่าพระเอกน่าจะมาจากสำนักยาจกนะเฉียวฟงอะไรประมาณนี้แล้วก็ล่าสุดเห็นมีข่าวว่า ดอนนี่เย็นหรือเปล่าที่เขาจะมาเล่นแปดเทพอสูรมังกรฟ้าแบบฉบับ movie ก็ ใครที่เป็น เอฟ ซี เกมนี้ก็อิ่มหนำแน่นอนครับมีทั้งภาคหนึ่งภาคสองในบรรดาเกมให้เล่นมีทั้งหนังให้ดูมีทั้งซีรีส์ให้ดูคือแบบ คือเต็มอิ่มอ่ะก็คือสนุกสนานแน่นอนในบรรยากาศในจักรวาลของแปดเทพแต่เรื่องหนังนั้นเราค่อยว่ากันครับเรามาดูบรรยากาศในตัวเกมก็ยาจกส่วนพัดนี้ผมไม่แน่ใจอาชีพอะไรอันนี้บอกตรงๆว่าผมไม่ได้ไปแปลนะเพื่อนๆคนไหนรู้อาชีพช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยก็ได้นะครับแต่น่าจะอยู่ในหนังนั่นแหละก็คือสี่สำนักตระกูลใหญ่เออแต่ผมไม่ได้ดูแปดเทพดังนั้นผมอาจจะข้อมูลไม่แน่นในส่วนของรายละเอียดของแปดเทพแค่เอาบรรยากาศในตัวเกมและระบบการเล่นมาให้ดูครับแล้วก็กราฟิกที่บอกเลยว่าสวยงามมากและเป็นกราฟิกที่ผมบอกเลยว่าตอนที่เขาพัฒนาตอนแรกอ่ะเกมนี้เป็นกราฟิกที่เหมือนกับเกมที่ล่าสุดเปิดคลิปวิดีโอ gameplay ไปล่าสุดที่ผมทำคลิปล่าสุดนั่นก็คือเกม Justice Mobile เกมเนี้ยผมเดานะอันนี้คือการมโนส่วนตัวนะทีมงานเกมเนี้ยเหมือนจะรู้ความลับของ Justice ครับก็คือแบบรู้ว่า Justice เขาจะใช้ Engine ตัวไหนการพัฒนานู่นนั่นเขาก็เลยทำบรรยากาศของเกมเนี้ยเหมือน Justice มากเหมือนประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่เหมือนสตูดิโอนี้อาจจะแบบไม่ได้ร่วมงานกับ Justice หรือว่ามีปัญหาอะไรกันเลยก็แล้วแต่ระบบเกมส่วนใหญ่เลยออกมาเหมือน Justice และภาพสวยมากแต่ระบบการเล่นอ่ะ ผมบอกเลยว่า ในความรู้สึกผมนะมันเหมือนเกมฟาร์มแบบดัดๆทั่วไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปเล่นภาคสองดีกว่าภาคสองยังมีระบบการต่อสู้บนอากาศนู่นนั่นดีกว่ามากๆครับเอาแบบความรู้สึกแล้วก็ข้อมูลที่ผมมีนะผมว่ายังไม่ work ในส่วนของการ gameplay นะเออแต่กราฟิกอะ
不见青丝
work กราฟิกได้เลยครับนี่
过天老，
อันนี้เป็น
只留正气
ไม่รู้สำนักอะไรครับก็ภาพสวยเป็นแม่นางใช้กระบี่
满乾坤。
แล้วก็จริงๆเกมเนี่ยเท่าที่ผมรับรู้ข้อมูลมานะเขาทำให้เหมือนกับเวอร์ชันดั้งเดิมก็คือแบบเวอร์ชันเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วครับอันนี้น่าจะเป็นสำนัก จำไม่ได้แล้วเพื่อนๆเขาบอกแล้วในคอมเมนต์ในหลายๆท่านที่ดูใน channel ผมที่เป็น เอฟ ซี เกมจีนหรือว่ามีข้อมูลสำหรับเกมจีนนะโอ้โหรู้ดีรู้ลึกรู้จริงกว่าผมเยอะมากก็คือรู้ว่านี่คือสำนักอะไรอ่ะเทียนซานสำนักเอ่อนู่นนี่นั่นสำนักที่ผมอ่ะก็ไม่รู้ส่วนใหญ่ผมจะรู้ว่าอาวุธประมาณนี้แม่งเส้าหลินอาวุธประมาณนี้หัวซานแล้วก็มีคำนี้น่าจะหัวซานอย่างเช่นเนี้ยยาจกแน่นอนคือ คือมึงถือน้ำเต้าดิถ้ากูมาบอกหัวซานนี่คือแบบมึงเลิกทำเกมจีนเหอะคือแม่งไม่ใช่ก็คือมึงถือไม้กระบองกับเหล้านี่คือยาจกแน่นอนอะไรประมาณนี้ส่วนพัดเนี่ยผมอาจจะมองเป็นสกุลถังแต่เพื่อนๆที่เขาเรียกว่ารู้จริงหรือว่ารู้ข้อมูลในในส่วนของซีรีส์น่าจะรู้ว่ามันเป็นอาชีพอะไรมากกว่าเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงหน่อยพออยู่ในตัวเกมเหมือนเสียงมันจะหายไปเยอะแต่ว่าหน้า login เหมือนเพลงมันจะดังอ่ะผมจะเล่นยาจกพูดแบบไล่ลำมาเยอะแล้วมาเราไปดูบรรยากาศในตัวเกมครับ กราฟิกสวยจริงใช้คำว่าเลือกได้ทั้งหญิงทั้งชายนะครับเกมนี้เออ
醉卧江湖君莫笑，
ผมจะเล่นผู้ชายแล้วกันนะเพราะว่า
纵死犹闻
ยาจกเหมาะกับผู้ชายครับเพราะว่าผู้หญิงอาจจะแบบสวยเกินสวยงามเกินไม่ได้ยาจกขอแบบยาจกแบบสถุนหน่อยครับเดี๋ยวแบบขี้เมาสถุนแต่มันก็น่าหล่อเกิน
侠骨香。
คือนี่คือหน้าตาตัวละครที่เพื่อนๆหลังจากเลือกค้านะผมบอกเลยว่า เป็นเกมที่ น้องๆมูนอ่ะก็คือใบหน้าทำได้ดี Tencent เขามีเสน่ห์ตรงที่ทำใบหน้าตัวละครได้แบบสุดจริงครับอันนี้ต้องยอมรับเขาแต่ว่าระบบนู่นนี่นั่นอาจจะ ผมอะอืมอะไรแบบนี้คือแต่ว่าเขามีเกมเด็ดในอยู่ในมือนั่นคือ Moonlight Blade แต่ค่ายที่ทำระบบเกมดีอ่ะในความคิดผมแล้วก็ทำออกมาเยอะแล้วเกมดีนะจะเป็นค่าย NetEase มากกว่าส่วน Tencent นี้เหมือนเขาจะมีเกมดีแบบอยู่ในมือแบบนิดหน่อยพอแต่นอกนั้นจะเป็นเกมแบบ ไปเรื่อยของเขาอ่ะส่วน NetEase เนี่ยจะมีเกมดีอยู่เยอะครับแบบหลายๆเกมเลยเหมือนกระจายกันแบบโอ้โห balance เกมได้ดีมากโอเคเราไม่ต้องไปอวย Tencent NetEase ครับอันนี้เหมือนจะเป็นคลิปอวย NetEase นะ เอฟ ซี Tencent อาจจะแบบกำหมัดแบบมึงจะอะไรนะไปเรารีบไปเลยครับมาผมขอเลือก preset นี้แล้วกันรู้สึกว่ามันเข้ากับยาจกมีผ้าแดงอะไรคาดมีแบบสายลักอะไรประมาณนี้อ่าไม่ต้องแต่งมากครับหล่ออยู่แล้วแล้วก็ชื่อไม่ต้องแบบคิดเยอะครับไปเลยครับกดๆไปเลยเพื่อจะไปดูบรรยากาศในตัวเกมนี้ หล่อเท่มากคือแบบดูหล่อหล่อแบบ หน้าเป็นพระเอกจริงๆอ่ะแต่จริงๆหน้าคนจีนไม่น่าจะออกไปทางนี้นะออกจะเป็นหน้าเกาหลีมากกว่านะผมรู้สึกประมาณนี้หน้าคนจีนสมัยก่อนน่าจะแบบดุดันกว่านี้อ่ะเราดู cutscene กันหน่อยครับนี่ ถ้าซีนนี้เคยดูหลายรอบแล้วครับเป็นแบบเหมือนจะเป็นฉากสุดท้ายนะในแปดเทพหรือเปล่าการชุมนุมชาวยุทธอะไรแบบนี้นี่เฉียวฟงนะครับคนที่เนี่ยคนเนี้ยผมคิดว่าเฉียวฟงสองคนนี้ผมไม่รู้จักแต่ผมรู้จักพระเอกเอาง่ายอันนี้น่าจะตัวโกงนี้แบบเครียดเห็นเพื่อนกินเหล้าแล้วไม่ชวนเขาเครียดครับ นี้ก็แบบอืมเครียดเหมือนกันก็คือกินแล้วไม่ชวนนี่เครียดลุงนี้ก็เครียดแบบ <laughs> ไม่ชวนกูละสามคนนี้กินมันอยู่คนเดียวมา อืมเฉียวฟงบอกกูเองนี่ตอบ ยังไงล่ะ เด็กๆ easy easy นี่เจอกระบี่วาลีหน่อยครับเอ้ย กระบี่ก็กระบี่ครับเฉียวฟงแบบไม่ต้องใช้หมัด ต่อยกระบี่เกือบแตกนี่มีเตะ เอาแล้ว ไอ้ที่เป็นวิ่งรอบๆนี้คือคอมเมนต์ของผู้ดูนะคนดูอะไรแบบนี้เพื่อนๆก็อาจจะไม่ต้องไปสนใจครับเออ เขาก็คอมเมนต์เชียร์กันไปประมาณนี้ลุงมาร์ฟ ลุงเจอแบบหลวงจีนตบก่อนครับหัวใสแต่ น้ำแข็ง เย็นดิ เย็นหัวไปเลยฟาดโยนน้ำแข็งใส่หน้าเอาไปสามเม็ด ฮอนคูหรือเปล่า เอาแล้วแปดเทพปุ๊บปุ๊บ ท่าแล้วสิบแปดฝ่ามือ บุ้ม ชิบหาย ทำลายข้าวของข้าวของโอ้โห speed โคตรเร็วโอ้โหมีแต่ชะนีร่างเงาป๊อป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 โคตรเท่ ซี จี แม่งโคตรดี ซี จี ผมให้แม่งเต็มสิบเออคือแบบได้อารมณ์มากคือถ้าทำเป็นแอนิเมชันนะโอ้โหดูกันยาวครับสนุกกว่าซีรีส์กับหนังอีกครับ จุดผู้เรียกพวกก่อนครับแก๊งขวานซิ่ง เรียกพี่แซมเรียกพี่แซมมา นี่พญาอินทรีครับไม่ไหวแล้วพวกพี่ๆช่วยผมด้วย <laughs> อะไรประมาณนี้พี่แซมเอออันนี้เขาให้เราเลือกครับว่าจะเป็นแบบ สาม ดี แบบสามร้อยหกสิบองศาแบบหันได้รอบทิศหรือว่าจะเป็นแบบ สองจุดห้า อ่าสามร้อยดีกว่าครับมันเต็มอิ่มกว่าอันนี้คือกราฟิกแบบเกือบสุดนะใช้คำว่าเกือบสุดนะนี่เขาจะสอนเราบังคับครับมาผมกดไม่ได้ครับผมต้องตั้งคีย์ใหม่ก่อนอ่ะผมก็ไปตั้งคีย์มาเรียบร้อยแล้วก็จะเคลื่อนไหวได้อ่ะนี่เราก็วิ่งไปตาม cutscene เขาครับ
点击此处任务追踪。
คือภาพอ่ะผมบอกเลยว่าสวยงามมากครับก็คือ อย่างที่ผมบอกไปแล้วครับว่าเกมนี้เขา เขาเรียกว่าตอนแรกอ่ะเหมือนจะทำให้กับ Justice เลยนะคือบรรยากาศเนี่ยคือ Justice Mobile เลยแต่เหมือนจะเปลี่ยนแบบสตูดิโอหรือว่าเปลี่ยนทีมอะไรบางอย่างมันเลยทำให้ต้องเอากราฟิกหรือระบบของเกมเนี่ยมาสร้างเป็นอีกซีรีส์หนึ่งอะไรประมาณนี้แต่ว่าโดยรวมคือเนี่ยคือ Justice Mobile เมื่อปีสองปีที่แล้วครับที่เขาจะทำเออภาพมันจะประมาณนี้เลยคือสวยใช้คำว่าสวยมาก โอ้โห หน้าแตกไป นี่ก็คือ gameplay แล้วนะครับนี่ผมกดเองแล้วนะครับตีครับปบปบ
释放技能可以造成更高伤害。
อันนี้ครับ skill ของยาจก skill อ่ะอย่างที่ผมบอกว่าระบบการเล่นเกมนี้มันไม่ค่อย work ดังนั้นการวาง skill หรือว่า skill แต่ละ skill มันมันดูแปลกๆมันดูแบบ กดหายหายอ่ะ มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในมุมมองของผมนะแต่ว่าพวกเนี่ย action อะไรประมาณนี้แบบมันทำดีนะเนี่ย คือเหมือนดูหนังเลยนะ สไลด์มา คนเดียวแบบสิบคนก็เอาไม่อยู่แบบ speed มีการเลื่อนครับมีแบบ อีเวนต์ให้เรากด เป็นไงโอ้โห นี่โอ้โหฉากสวยมากแสงเงาอะไรประมาณนี้แต่มีกระตุกหน่อยเพราะว่าผมเล่นผ่าน อีมู นะครับแล้วก็เครื่องผมไม่ได้แรงมากนะเดี๋ยวว่าจะไปถอยเครื่องใหม่อยู่แบบเอาสเปคแรงๆเลยจะเล่นไม่ขัดเลยเวลาเพื่อนๆดูคลิปจะได้รู้สึกแบบเต็มที่อะไรประมาณนี้เออ ก็ช่วยบริจาคให้ผมด้วยครับเดี๋ยวผมไปซื้อคอมใหม่ <laughs> คนดูบอกเหี้ย คือแบบสนุกอยู่คนเดียวอะครับเออแค่นี้ก็ได้แล้วนะไม่ต้องซื้อใหม่เออเปลืองเงินอีกเออเอาแค่นี้ก่อนให้มันกระตุกนิดเดียวพอครับจะได้รู้สึกว่าจนๆหน่อยเออนี่ อืมอันนี้คือ skill ที่เพื่อนจะเห็นนะครับคือแบบ มันจะดูแบบ <laughs> ยิง skill เนี่ย skill เนี่ยผมบอกเลยนะถ้าผมอยู่ในทีมพัฒนาเกมนี้นะใครที่ออกแบบ skill นี้นะผมแม่งไล่ออกเลยคือแบบไอ้ skill ไม้หมุนๆเมื่อกี้ผมแบบไล่ไล่ออกเลยก็คือแบบมึงไม่ต้องมาทำเกมแล้วคือมึงไปไหนก็ไปเลยครับคือมึงออกแบบอะไรของมึงเนี่ยคือแบบมัน มันไม่ได้คือมึงทำอะไรเนี่ยมันเป็นข้าวหลามตัดเหรอข้าวหลามหมุนอะไรข้าวหลามหนองมนหรือเปล่าหมุนอะไรเนี่ยไม่ได้เลยครับผมบอกเลยว่า skill มันไม่ได้อันนี้ตามตรงเลยรู้สึกว่าเขาทำ skill ออกมาไม่ดีแต่เขาทำกราฟิกเกมอ่ะดีแต่บาง skill ก็โอเคนะเมื่อกี้งูเขียวอะไรหรือเปล่ามันดูแบบ มันดูไม่สะใจเท่ากับภาคสองอันนี้เหมือนจะรู้สึกมา discredit เกมนี้นะแต่ผมพูดไปตามสิ่งที่ผมเห็นจริงๆนะครับแล้วก็จากข้อมูลที่ผมมีหลายๆเกมไปประสบการณ์ต่างๆที่ผมไปเล่นหลายๆเกมมาผมบอกเลยว่าเกมนี้ อืมกราฟิกสวยอย่างเดียวใช้คำว่ากราฟิกสวยอย่างเดียวนอกนั้นไม่ค่อยได้เรื่อง ไม่ค่อยดีแล้วกันเออคือแบบ ต้องทำใหม่อีกเยอะครับเออใช้คำว่าต้องทำใหม่อีกเยอะเลยแต่ผมไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของผู้พัฒนาเขาต้องการแบบเจาะกลุ่มไหนหรือเปล่านะแบบคนที่แบบ ไม่จำเป็นต้องการภาพสวย skill สวยหรือเปล่าอย่างเช่น skill เนี่ยเพื่อนๆดู คือมันอะไรอ่ะคือมันแบบ คืออะไรอ่ะ <laughs> มึงทำอะไรอ่ะมันแบบอะไรกงจักรอะไรของคุณอ่ะเนี่ยคือมันอะไรไม่ได้แล้วก็นี่ skill หลบอีกอย่างนึงคือ skill หลบเพื่อนๆเห็นว่ากดทีมันจะสิบวิใช่ไหมมันแบบไม่ได้ครับ ผม stun โอ้โห กระโดดไปก่อนไม้หมาก่อนแล้ว บาง skill ทำดีแต่ว่าบาง skill ทำไม่ได้เรื่องอันนี้บอกบอกตรงๆเลยใช้คำพูดตรงๆเลยว่าไม่ได้เรื่องใช้คำว่าแบบ แปลกๆครับเออใช้ทำ skill ไม่ดีจริงๆนี่ นี่แล้วก็ไม้หมาไปดีเออแล้วก็นานด้วยนะ skill นี้เหมือนมันใช้นานมากตีไป คือ ถ้าเพื่อนๆเห็น interface อ่ะเพื่อนๆจะนึกถึงเกมเมียโฟใช่ไหมมันคล้ายๆกันครับเหมือนจีนเขาจะทำเกมคล้ายๆกับเกมเกาหลีแหละแล้วก็ถ้าเขาใส่ เอ็น เอฟ ที ได้นะผมบอกเลยว่าเขาใส่นะอุ้ย skill นี้เท่ blink blink skill บาง skill ทำดีอันนี้ต้องยอมรับแต่บาง skill คือแบบ มึงทำอะไรของมึงอ่ะคือแบบ อะไรของมึงอันเนี้ยไม่ไม่นะ ไม่ใช่ทำอย่างนี้ คือมึงทำอะไรอ่ะเนี่ยอันนี้มัน มันตลกฮะเอาจริงๆคือผมแบบไม่ได้อ่ะคือแบบ มา skill ตัดออกได้ไหมคือแบบไม่ work ไม่ work เออแต่กราฟิกสวยจริงอันนี้คือแบบเนี่ยเห็นไหมจังหวะแบบใช้ skill ของ เอ็น พี ซี สวยมากนี่ ภาคสอง skill ดีกว่าครับ ระบบการเล่นก็น่าจะดีกว่าภาคสองนะส่วนภาคนี้เอาเป็นว่าเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้หรือว่าแบบ ไปดูคนอื่นเล่นก็ได้ครับอะไรแบบนี้นี่เฉียวฟงมาเองครับหลังจากที่ผมพล่ามไปเยอะเฉียวฟงบอกรำคาญว่ะมาดิ เอาพลังให้เฉียวฟงก่อนนี่เอาไปครับสิพี่นี่เอาไปครับสิพี่อือเราต้องลงพลังกันมาแล้วพลังกับผมด้วยเอาไปเลยสิพี่ดึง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 มาดีเอาดี เจอไปดีหนึ่งตัวก่อนจริงๆมีสิบแปดตัวนะเออสิบแปดฝ่ามือนะเออมีกี่ตัวผมไม่แน่ใจนี่ฉากแม่งสวยหมด คือฉากกราฟิกอ่ะ ระดับใกล้ๆกับมูลเลยหน้าตาตัวละครทำดีมาก เสียตรงที่แบบเรื่องสำคัญเลยก็คือรูปแบบการเล่นและก็ skill มันเป็นจุดที่แบบเสียหนักมากมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเกมที่กราฟิกดีอย่างเดียวแต่รูปแบบการเล่นกับ skill ไม่ผ่านครับมันเหมือนเป็นเกมแบบกลางๆเลยนี้เสียดายจริงๆแต่กราฟิกฉากนี้สวยจริงๆใช้คำว่าแบบคือถ้าเอาฉากเกมนี้ไปอยู่ในภาคสองนะโอ้โหแต่ภาคสองก็ดีนะผมบอกเลยว่าผมไปเล่นภาคสองมาแล้วภาคสองก็ไม่ได้ขี้เหร่นะถือว่าดีมากๆภาคสองทำดีมากๆดังนั้น เอ่อเกมนี้ ถ้าให้ผมวิเคราะห์ ผมว่าไม่ work อาจจะอาจจะเจ๊งใช้คำว่าอาจจะเจ๊งเพราะว่ามันมันแค่ภาพสวยภาคสองจะดีกว่าคนจะไปเล่นภาคสองเยอะกว่าอะไรประมาณนี้แต่กราฟิกสวยจริงครับเออ อืม นี่กราฟิกผมปรับไม่สุดด้วยนะนี่เฉียวฟงมาสวัสดีแล้วนี่เข้ามาที่เจียงหนานครั้งแรกอะไรประมาณนี้อืมกดไปก่อนนี้
小友，你睡了一路，
สวัสดีศิษย์น้องเออไม่ได้เจอกันนานเลย
我们已到大理城了。
เสี่ยวฟงเสียงหล่อเกินไม่ได้สวัสดีศิษย์น้องไม่ได้เจอกันนานเลย
路上休息好了？呃，
ก็เป็นฉากครับกด skip ได้นี่ก็จะมีแบบระบบการเล่นนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นี่มีการกดใส่ของ ตรงเนี้ยมันก็จะเหมือนเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วไปครับเพื่อนๆก็ คือหลายๆท่านก็อาจจะบอกว่ามันก็เอ็ม
大理乃一国都城，
เอ็มโออาร์
自然是卧虎藏龙。
พีจีทั่วไปใช่ไหม Pay to Win นู่นนี่นั่นเนี่ยผมจะบอกเลยว่า
段氏一族更是威名赫赫，
บรรยากาศอ่ะมันไม่เหมือนกันเพื่อนๆไปเลือกเอาเองเลยว่าชอบบรรยากาศแบบไหนไอ้นี่มันเป็นแนวจีนกำลังภายในแต่ไอ้จีนกำลังภายในแม่งมันก็ยังมีหลายเกมที่เพื่อนต้องไปเลือกกันเองนะครับว่าอยากจะเล่นเกมไหนอยากจะอยู่เกมไหนนานๆอะไรนี้ก็คือมันเลือกกันไปต่อๆอีกอ่ะเอออะไรประมาณนั้นแต่ว่าสิ่งสำคัญที่จะให้ง่ายก็คือเราต้องเข้าใจบรรยากาศที่เราชอบก่อนเราจะได้แบบ
有机会，乔某倒真想与他们切磋切磋。
คือ คือเขาเรียกว่าเล่นแล้วรู้สึกอยากจะซึมซับเนื้อเรื่องอยากซึมซับบรรยากาศไม่ใช่เล่นแล้วกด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 ไม่มีอะไรทำแบบนั้นก็ไม่ควรจะเล่นครับก็คือจริงๆไปหาสิ่งที่อยากทำจะง่ายกว่าเออไม่ใช่ว่ากูเบื่อไม่มีอะไรทำก็มากดเกมเล่นไม่ได้ครับมันเราต้องอ่านเนื้อเรื่องด้วยจริงๆถ้าผมชอบเกมนี้ชอบบรรยากาศหรือว่าเป็น เอฟ ซี หรือว่าเป็นคนที่รักแปดเทพนะผมอาจจะอ่านเนื้อเรื่องว่า เขามาทำอะไรเฉียวฟงมาทำอะไรเมืองนี้เขาทำอะไรไปไหนอย่างเงี้ยมันจะสนุกกว่าถ้าเป็นภาษาไทยนะผมบอกเลยว่ามันจะสนุก
小爷想来倒不是，还是乔大哥想的周到。
มันจะแบบเหมือนอ่านนิยายเลยเออแต่ว่าพอมันเป็นภาษาจีนเราจะไม่ค่อยสนุกดังนั้นเราก็เลยต้องรอให้มันมีภาษาไทยมีแบบค่ายเอามาเปิดเป็นภาษาไทยหรือนู่นนั่นก็ว่าไปครับหลังๆมาหลายๆค่ายเขาก็เห็นว่ามีเกมจีนที่น่าสนใจดีๆเขาก็กำลังจะเอามาเปิดเป็นภาษาไทยนะเออดังนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับใครที่เป็นชอบแนวนี้แล้วก็มีค่ายใหญ่ๆที่ให้ความสนใจอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากแต่ก่อนคือมีแต่เกมแบบ
这里歌书成衣。
เกม <laughs> ใช้ว่าเกมกากๆครับคือมัน จริงๆเนื้อเรื่องไม่ต้องอ่านก็ได้นะบางเกมคือเกมกากมากคือแบบไม่น่าจะอ่านเลยนะครับคือแบบไม่รู้
老板，这里歌声成。
客官来的巧了，
จะอ่านไปทำไมอะไรแบบนี้แต่ว่าหลังๆมีเกมแบบคุณภาพสูงอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ
我们店里刚。
老板，
อันนี้ผมมันให้ผมทำอะไรเนี่ย
你这里歌声。
ซื้อของเหรออันนี้ผมไม่แน่ใจนะอ๋อกดฟรีผมนึกว่าแบบเอ่อต้องจ่ายตังก็เลยไม่กล้ากดอะไรแบบนี้รู้สึกว่าเออเพราะมันไม่มีรูป
客官的眼光。
item ขึ้นมา นี่ขี่ม้าไปด้วย นี่อันนี้คือผมปรับไม่สุดนะครับถ้าปรับสุดภาพมันจะสวยกว่านี้ผมบอกเลยว่าเนี่ยคือบรรยากาศของจัสติสอันนี้ผมจะบอกเลยบอกเพื่อนๆเลยครับว่านี่คือบรรยากาศของจัสติสนะ
要有留步，小娃娃，是，只可惜这
คือบรรยากาศต่างๆนี่คือบรรยากาศจัสติสเลยถ้าปรับภาพสุดแล้วก็เข้ามาเล่นนะเล่นในมือถือนะโอ้โหสวยมากไอ้
此乃镜花水月，且看看。
quest นี้เขาจะให้เราไปซึมซับบรรยากาศของภาคแรกๆครับเดี๋ยวลุงนี้เขาจะ warp เราไปสู่ภาคแรกจริงๆแปดเทพอสูรมังกรฟ้าเนี่ยมันมีตั้งนานแล้วมันเป็นเกมจีนเนี่ยนี่คือบรรยากาศของภาคแรกๆช่วงที่เกือบสิบปีที่แล้วหรือว่าผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นสิบปีแหละคนเล่นเยอะมากแปดเทพคือง่ายๆจีนเขาทำเกมออนไลน์มา
小娃娃，这地方我还记得，
ตีคู่มากับชาติอื่นๆตั้งนานแล้วนะแต่เราไม่ค่อยได้เล่นเกมจีนเพราะมันเป็นประเทศปิด
当年我在这江湖中大展拳脚，
มันไม่ใช่ว่าเกาหลีเขาทำเกมออนไลน์แล้วก็มีแต่เกาหลีทำมาตั้งแต่ต้นดั้งเดิมสิบปีที่แล้วนะ
结交不少豪侠知己，有三位故友
จีนแม่งทำมาพอๆกับเกาหลีเลยครับแต่ว่าเขาทำในประเทศแล้วเราไม่รู้ข่าวสมัยนั้นคืออินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึงเราไม่รู้ข่าวเลยแต่ว่าพวกบริษัทเกมในจีนนะครับเขาไปเห็นต่างชาติทำเขาก็เอาเกมพวกนั้นมาเปิดในประเทศเพราะมันประเทศปิดนะเขาเห็นโอกาสเอาเขาทำในประเทศคนในประเทศเล่นอยู่แล้วเพราะเขาเห็นต่างชาติว่าทำเกมแล้วมันมีคนเล่นเยอะมันมีเงินมีอะไรเยอะมากเขาก็ต้องทำอยู่แล้วครับแล้วเขาก็พยายามทำจนเกิดเป็นเกมของประเทศเขาเนี่ยเห็นไหมกราฟิกนี่คือกราฟิกเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นเลย
对你挂念了。赵天师说的年轻人便是吐息沉稳，想来武功已至小成，
และคนเล่นเยอะมากใช้คำว่าคนเล่นเยอะมากเออคนที่ชอบบรรยากาศหรือว่าอะไรเขาเล่นเยอะมากจริงๆอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เพื่อนๆอาจจะ
行走江湖，没错。想当年与朋友晚辈明白了。
想来
ไม่รู้นะแล้วก็อาจจะรู้สึกว่า
古往今来。
前辈所言有理。
จีนเพิ่งทำเกมเหรอก๊อปเกมเมื่อห้าปีที่แล้วเหรอ อ่าเท่าที่ผมไปอ่านเว่ยป๋อแล้วก็เขาเรียกว่าไปศึกษาข้อมูลมานะครับจีนทำเกมตั้งแต่สมัยแบบ
见过阁下，阁下可是龙霸天龙前辈？
เราเล่นแล็กนาล็อกอ่ะเราเล่นแล็กนาล็อกเมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะจีนก็ทำเริ่มทำเกมแล้วนะเริ่มทำเกมมานานจริงๆนะคือแบบ
没错，江湖险恶，此不错。少年当年路而如晚辈修习好，说了这。
ถือว่า ประเทศปิดนั้น เราไม่รู้ข่าวครับสมัยนั้นแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าโหดจริงก็คือเขาทำตีคู่กันมาเลยดังนั้นมันจะมาบอกว่าเราแบบทำเกมสู้จีนไม่ได้ด้วยนั่นก็ไม่ใช่ครับเพราะเขาทำมานานแล้วเขาทำเหมือนประเทศที่แบบยิ่งใหญ่มานานแล้วจริงๆเราอาจจะต้องมาเริ่มใหม่ต้องมาขยันทำกันใหม่ถ้าเราจะทำวงการเกมนะอันนี้ผมก็แบบ สนับสนุนนะวงการเกมผมรู้สึกว่าเกมไทยต้องมีต้องมีแล้วต้องจัดอะไรแบบนี้แต่ว่าถือว่าเป็นนิมิตหมายแล้วกันเอาไว้แบบเป็น inspiration ไว้ก่อนเออตอนนี้อาจจะทำไม่ได้ก็เล่นเกมอื่นไปก่อนครับเล่นของชาติอื่นไปก่อนนี้กด
点击打开神兵，点击打开神兵。小友，你问乔大哥，
skip รัวๆครับ
点击打开神兵椅。
นี่ นี่คือ skill บินหรือเปล่าเออมันมันกระโดดแบบค้างๆนะอย่างที่บอกว่า เออผมปรับกราฟิกแบบไม่สุดครับมันก็เลยอาจจะดูแบบ
小友，你往下看，这大院子中
แตกๆหน่อยนะเพราะไม่มีรถรอยหยักอะไรประมาณนี้มันก็ดูแบบกระตุกกระตุกด้วยแล้วเครื่องผมไม่แรงครับบอกตรงๆคือเป็น
有数百楼宇，上万百姓，如此繁华。但若与大宋相比，
ซี พี ยู แบบรุ่นเก่าแล้วก็สี่
则不足为道了。
core อะไรแบบนี้ไม่ใช่แปด core ไม่ใช่
我大宋的城市百姓，
หก core หรือ สิบสอง core อะไรรุ่นใหม่ๆครับเป็นรุ่นเก่าแล้วเมื่อ ห้าหกปีที่แล้วดังนั้นการ
乔大哥，
run การ render อาจจะไม่ทันเลยประมาณนี้มันก็แบบภาพไม่สวยเพราะว่ามันเล่นผ่านอีมู
这就是江湖，每个人都置身其中无事之时，我们便是寻常百姓，
ไงถ้ามันเล่นผ่านด้วยแบบ
可同享 盛世安乐。
พี ซี Client ของมันเหมือนมูอย่างเงี้ยภาพมันจะสวยกว่านี้ครับ
而一旦恶徒当道，烽烟四起，
แต่ผมก็เห็นภาพจริงๆของมันนะคือสวยมากก็คือเล่นผ่านมือถือที่สเปคแรงๆแบบ
不错，这便是乔某心中的江湖。
Snapdragon แปดเก้าศูนย์อะไรเงี้ยภาพสวยจริงใช้คำว่าสวยมากๆเลยคือคมไม่มีรอยหยักแล้วก็แบบแสงเงาแบบเต็มที่เลยอย่างที่ผมบอกมันก็คือ
好香啊，乔大哥，你可有闻到？
Justice ของฝั่งแบบ
尝尝。
ฝั่ง Tencent เลยก็ว่าได้คือภาพสวยจริงสวยกว่า Moon อีกเอาตรงๆคือภาพเกมเนี้ยจริงๆสวยกว่ามูนอีกนะครับทั้งแสงเงารูปแบบ
小友，这玉里香芬芳馥郁，沁人心脾，乃是大理一绝。
การวางทุกอย่างอ่ะหน้าตัวละครนี้ก็พอได้นะคือแบบใกล้ๆเคียงกับมูนเลยคือแบบสวยมากถือว่าเป็นเกมแบบเกมใหญ่ของค่าย
点击。
Tencent เลยอีกหนึ่งเกมเลยอันนี้เขาให้ผมทำอะไรแดกเหล้าเหรอนี่ทำอะไรเนี่ยอ๋อลินเหล้าให้กับพี่เฉียวฟงแดกครับมาแดกพี่เฉียวฟงเหล้าขาวเอาไว้ก่อน
果然如乔大哥所说，不愧是大理一绝。
สักปลึบนะ เสี่ยวฟงบอกขอมะนาวด้วยครับเออไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจี๊ดมันจะยึดขึ้นสมองเออ
西夏点击打开神兵，
มันก็จะมีบัก
我们过去看看。
นี่วิ่งไป กว่าม้าจะโหลดมาครับเออ ใช้เน็ตใช้เน็ตโอ้โห กูนึกว่าการกรรมกวางเจาเมื่อกี้
老板，这是怎么回事？
ยืนบนม้า อันนี้คือโหลดฉากไม่ทัน
点击打开神兵椅。
อ่ะถ้าใครเล่น Justice เพื่อนๆจะรู้เลยว่าไอ้ quest เนี่ยมันมีใน Justice ครับก็คือมันเป็น quest แบบจับภาพเห็นไหมเพื่อนๆจะรู้เลยคือมันเหมือนเป็นเกมก๊อป Justice อันนี้ผมบอกตรงๆคือเขาแบบ ได้ inspiration มาจาก Justice เลยครับมันแบบเกมจับภาพตรงนี้ผมไม่รู้แล้วอะไรมันต่างกันเนี่ยเออเดี๋ยวขอดูก่อนอ๋ออันนี้เหรออ่าอีกอันนึงคืออะไรอ่ะขาตั้งโต๊ะหรือเปล่าหรือว่าเออมันมีอะไรให้กดมันอ๋อนี่คือ
就在此处。
อ๋อเขาใบ้ให้ด้วยอ๋อคือเล็กมากเลยนะ
你来看，这画上本。
ก็ตามนั้นเลยครับผมรู้สึกว่า quest เริ่มต้นเหมือน Justice มากอันนี้จากประสบการณ์ที่ผมเล่นเกม Justice มาก่อนนะรู้เลยว่า quest นี้มันคือ quest
点击打开神兵椅，点击领取轻功道具，完成最终历练。点击关闭键，
ที่ผมเจอใน Justice เออก็คือเป็น quest จับคู่แบบจับภาพแบบเอาภาพมาเทียบกันอะไรแบบนี้อันนี้ skill บินแน่นอนนี่
点击按钮可飞至更高处。
บินก็ ผมว่ายังสู้มูนไม่ได้แต่ว่าถือว่าเป็นการบินที่ดีแต่ว่ามูนมันบินโหดกว่าอันนี้ความจริงเลยคือมูนนี่บินแบบ ของจริงใช้คำว่าแม่งของจริงอ่ะเอานี่เรากูจะขึ้นยังไงเนี่ยอ่ะจะติดน้ำได้นะนี่ นี่ นี่ บินติดต้นไม้ครับเจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดใช้ คือฉากเมืองอะไรเนี่ยถ้าปรับสุดนะผมว่าภาพสวยเดี๋ยวผมขอปรับสุดให้ดูนะว่ามันจะสวยจริงไหมเออเนี่ยเดี๋ยวนี้นะก็มาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือปรับนะนี่มันจะบอกว่าปรับสุดอ่าแล้วก็อันนี้ก็สุดเหมือนกัน อ่านี่คือแบบเห็นไหมครับ คือเพื่อนๆจะเห็นว่ามันยังมีรอยแตกใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นภาพขยายใหญ่อะที่ผมเล่นผ่าน อีมู ไงแต่ถ้ามันเป็นภาพในมือถือผมว่ามันดึงประสิทธิภาพแล้วก็น่าจะไม่มีรอยหยักให้เห็นชัดขนาดนี้นะแล้วก็ภาพเนี่ยเห็นแสงเงาครับผมว่ามันสวยนะใช้คำว่ามันน่าจะเนี่ยกระโดดเห็นไหมคือสิ่งปลูกสร้าง texture ของบ้านเมืองอะไรประมาณนี้ ประมาณเนี้ยคือดีหมดแต่กระตุกมากใช้คำว่ากระตุกมากคือ คือเหมือนสเปคผมแบบมันไม่รองรับครับคือมันแบบ กระตุกนะคิดว่าประมาณ สามสิบ เอฟ พี เอส นะตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ลื่นเท่าที่ควรนะครับเออเห็นไหมมันกระตุกมากมันเคลื่อนไหวแบบช้าไปหมดเลยแบบ เอ่อคือเหมือนเกมมันไม่รองรับเขาเรียกว่าอ่า อีมูที่ผมเล่นอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้แบบว่า ดึงประสิทธิภาพมาไม่เต็มที่นะเท่าที่ผมคิดว่ามันเลยทำให้มีกระตรงกระตุกมากหรือว่าผมอาจจะโหลดฉากไม่ครบก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าตัวเกมจะมีการโหลดเพิ่มอีกนะอีกหลายฉากมากเห็นไหมอันนี้คือ map เดียวกับ Justice เลยอันนี้ก็เหมือน Justice เอาจริงๆเกมเนี้ยเอ่อผมคิดว่าเลยนะฮะแบบรู้สึกเลยนะว่าจริงๆอ่ะเขาทำให้กับ Justice ครับแต่ว่าเหมือนโปรเจกต์มันจะถูก cancel หรือว่าเขาทำขิงอะไรประมาณนี้เลยไม่ได้เป็นสตูดิโอที่ทำเกมให้ Justice ครับก็คือเป็นฝั่งของ NetEase นะครับก็เลยมาทำเกมให้ Tencent ก็คือเป็นแปดเทพอสูรมังกรนี้เพราะว่าผมดู map ต่างๆหรือฉากนะอันนี้เหมือน map Justice มากไอ้นี้ก็เหมือน map Justice ไอ้นี้ก็เหมือน map Justice ไอ้นี้ก็เหมือนเอ่อ คือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนมากคือเหมือนทำไว้ให้เลยหรือไม่ก็ อาจจะทำขิงเลยนะทำขิง Justice ว่ากูก็ทำได้กราฟิกสวยๆแบบนั้นอะไรประมาณนี้ก็เลยออกมาประมาณนี้มันเลย มันเลยกลายเป็นเกมที่ภาพสวยอย่างเดียวแต่ว่าระบบการเล่นเหมือนไม่ได้คิดไว้เออก็คือเน้นแบบทำภาพขิงอย่างเดียวแต่ไม่ได้คิดระบบมาก่อนว่าจะทำแบบไหนหรืออะไรยังไงมันก็เลยแบบดูแบบขาดขาดเกินๆครับภาคสองเลยทำดีกว่าอะไรประมาณนี้ ก็ผมไม่น่าจะเล่นอะไรไปต่อแล้วครับแค่เอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูว่าเกมนี้ภาพสวยจริงแต่ระบบการเล่นอาจจะไม่ถูกใจผมแล้วก็ธีมอาจจะไม่ใช่ธีมที่ผมเล่นประจำนะเพราะว่ามันเป็นเทพเซียนนะมันมีแบบสัตว์ประหลาดมันมีแบบแปดเทพอสูรมังกรฟ้าก็รู้เป็นแบบเทพอะเทพเซียนอะไรแบบนี้ผมจะเล่นแบบแนวจอมยุทธลงมาหน่อยก็คือแบบดั้งเดิมหน่อยกลางๆมีแฟนตาซีนิดนึงอะไรแบบนี้แต่ไม่มีแฟนตาซีมากแต่นี่คือมีแฟนตาซีแบบจ๋าเลยจัดเต็มเลยมีการแบบขี่มังกรมีมังกรมีเทพมีสัตว์ประหลาดครบเลยครับเอออะไรประมาณนี้นั่นก็คือแปดเทพอสูรมังกรฟ้าแต่บอกเลยว่าหน้าตัวละครฉาก ให้เต็มสิบเออแต่ระบบการเล่นหรือว่า skill ผมให้ <laughs> ผมให้ไม่เกินห้าแล้ว <laughs> เราเลย โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เหมือนมาแบบ เอ่อเขาเรียกว่าเล่นไปบ่นไปนะ แล้วก็เมาส์มอยไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะมา discredit เกมนี้แล้วก็แบบมาด่าเสียหายหายนะ แต่พูดไปตามความจริงหรือความรู้สึกหรือว่าข้อมูลที่ผมมีนะครับ เป็นผมคนเดียวนะ แล้วก็ประสบการณ์ของผมส่วนตัว ส่วนเพื่อนๆคนไหนแบบมีข้อติหรือว่าเห็นต่างนู่นนั่นก็คอมเมนต์บอกกันได้ หรือว่าจะแนะนำอะไรผมก็คอมเมนต์บอกกันได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนครับ เพราะว่ารู้สึกว่าผมเล่นแล้วกระตุกด้วยนะ แล้วก็ไม่รู้จะเล่นอะไรด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ธีมที่ผมชอบนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย นี่บินไปก่อน